ข้อหนึ่งซึ่งเป็นความทุกข์ของลูกศิษย์ของครูบูมทั่วประเทศเลยนะครับ ก็คือเมื่อถึงวัยที่ต้องตัดสินใจในการเรียนต่อด้านต่างๆ เขาไม่สามารถตัดสินใจภายในความรับผิดชอบของเขาได้ 100% ครับ เนื่องจากว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เอ็นดูปรารถนาดีอยากให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ จึงแนะนำว่าเรียนเมื่อจบม.3 เรียนสายอาชีพสิ เมื่อจบม.3 เรียนสายสามัญสิ ถ้าเรียนสายสามัญต้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ดิ อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งตอนจบม.6 เรียนนิติดิ เรียนคุณหมอดิ แบบนี้เป็นต้น เหล่านี้นะครับถือเป็นสิ่งที่ดีหมดเลย เพราะว่าเป็นการปรึกษาหารือกันภายในครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วเปอร์เซ็นต์ของการตัดสินใจที่มากกว่า 80% จะต้องเกิดขึ้นจากตัวลูก อีก 20% นั้นก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากครอบครัวและโรงเรียนที่จะให้เขาเป็นคนเลือกว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเขามากที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ การที่เด็กๆจะมีความภูมิใจในการตัดสินใจเลือกเรียนต่อ ได้ตรงกับสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดนั้น ย่อมเกิดขึ้นจากในอดีตที่เราได้เคยทำไว้ ถ้าเกิดในอดีตเราขี้เกียจหรือว่าเราอาจจะไม่ตั้งใจเรียนมาก ผลงานของเราด้านการเรียนก็จะน้อย คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะดูทรงเราไม่ออกว่าเฮ้ยเราควรจะไปทางไหน เขาเลยหยิบยื่นความปรารถนาดีหรือโอกาสทางการศึกษามาให้ว่าคณะนี้ดีสิ แผนการเรียนนี้ดีสิ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับผิดชอบในตัวของเรามากพอเมื่อในอดีต เราขยันเราตั้งใจ จนเรามีผลงานทางด้านการเรียน เช่น ผลการเรียนเราดีขึ้น คุณครูมีความชื่นชมในสมุดพก หรือว่าเราสามารถไปสอบแข่งขันงานมหกรรมต่างๆ งานวิชาการต่างๆ และมีเกียรติบัตรมาเป็นใบรับรองมีผลงานด้านโน้นด้านนี้มากเพิ่มขึ้น เหล่านั้นจะช่วยเพิ่มความมั่นใจกับคุณพ่อคุณแม่ได้ว่า ลูกของเขามีหนทางเป็นของตัวเองอยู่บ้าง และเขาก็จะเริ่มปล่อยเรา เขาก็จะเริ่มที่จะให้อิสระกับเราในการเลือกตัดสินใจมากเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วกลับมาอยู่ที่ตัวเราอยู่ดีครับลูกๆครับ อยู่ที่ว่าเราจะอยากเป็นใครในอนาคต ก็เราต้องเริ่มปฏิบัติและลงมือทำตั้งแต่วันนี้นั่นเองครับผม